ตื่นยังอาซี่ตื่นยังคะ ถามอาซี่จะตื่นไม่ตื่น คิดถึงไหม
มันจะเปลี่ยนไปเลยนะ ถ้าสมมติว่าจะได้อยากดูเนี่ย ให้พูดอะไรก็พูดหมด รักแม่เท่าไหร่นะ โอ้ยรักพ่อเท่าไหร่
เจ้า
ทำด้วยทำด้วยทำด้วย
จ๋า
เท่าไหร่รักน้าอาร์ตเท่าไหร่
แม่ จ๋า
รักน้าอาร์ตเท่าไหร่ลูก
ชอบค่ะ
ถ้าจะดูหอมแก้มก่อน หอมแก้มอาซี่ก่อน
รักเธอเสียยิ่งกว่าใคร
จ๋า
พี่ชาดูบ้านตรงเตียง
อะไรอ่ะ
พี่ชาดูบ้านตรงเตียง
อ๋ออยู่ไว้ตรงเตียง
อะไรตรงเตียงพี่ศาสตร์เหรอ
พี่ชาดูบ้านตรงเตียง
โอ้พี่ศาสตร์อยู่ตรงเตียงนี่เอง
อ๋อเหรอพี่สาอยู่ตรงเตียงเหรอน่ากลัวไหม โอ้ย โอ้ยเร็วเร็วเร็วตกนะ ตกจริงอะ
พี่ชาดูบนเตียงหนูเลย
อ๋อ เตียงอยู่เลยเหรอ น้าอาร์ตมาถึงเมื่อไหร่น้าอาร์ตคิดถึงหนูเหรอถามสิน้าอาร์ตคิดถึงหนูไหม
หนูไม่มีแขน
ฮะ
หนูเดินได้
อ๋อหนูเดินได้ เก่งมาก
หนูไม่มีแขน
อ๋อหนูไม่มีโทรศัพท์
หนูได้หนูเดินได้
หนูเดินได้หนูเก่งจังเลยเหรอ หนูเก่งมาก
ก่อนให้เดี๋ยวก่อนให้ลูก
พี่จ๋าดูได้ตรงเตียง
โอ้ยจะอ่อนกันเนาะ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
มาซื้อขนมมาฝากหน่อยนะ พ่อไปเซเว่นเหรอ
มันเป็นแบบนี้
พ่อไปกับใคร
ลูกจะทำไหม
เอาร้องเพลงนี้ให้พ่อฟังก่อนสัมมานา
ขา
สัมมานาค่ะ เห็นลูกของลา
ไว้ไว้ไหม
แก้พ่ออีกแก้
ป้า
โอ้บอย
มาหาพ่อหน่อยกลับมาหาพ่อหน่อย
นี่นายพ่อ นี่นายพ่อ
พ่อเขา
พ่อพลอย
พ่อเขา
พ่อพลอย
พ่อพลอยเหรอ
พ่อบอย พ่อ
บอกเลยนะคะ ฉากนี้ทำให้ FC เต้าเพชรเต้าพลอย FC AB หรือว่า FC ซ้อแอนบอสบอยศิริชัย ใจฟูขึ้นมาทันทีค่ะ ด้วยความน่ารักความเฉลียวฉลาดของน้องเพชรน้องพลอย บอกคุณแม่ว่าเนี่ยพ่อบอยอะพ่อของพลอยนะ พ่อเพชรพ่อพลอยนะ แล้วทางด้านซ้อแอนก็ได้มีการหยอกล้อนะคะ พ่อเขาพ่อเขาน้องเพชรน้องพลอยก็มีการเถียงนะคะ เล็กน้อยนะบอกว่าเนี่ยพ่อพลอยพ่อพลอย น่ารักจริงๆค่ะอ่ะใดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวพ่อบอยก็คงจะไปหาเต้าเพชรเต้าพลอยเร็วๆนี้แหละ เพราะว่าก็คงคิดถึงทั้งคู่มากๆเลย ไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันนะคะ ด้วยภารกิจแล้วก็หน้าที่ของบอสบอยศิริชัยที่ต้องไปทำและก็นะคะเร็วๆนี้นะคะ จะมีงานวันเกิดซ้อแอนพร้อมกับการเปิดด้อมนะคะ ให้ชาวเน็ตเนี่ยซื้อบัตรนะคะ เข้าไปเป็น meeting แฟนเนาะเป็น meeting แฟนซ้อแอนกับ FC ที่รักแล้วก็คอยสนับสนุนซ้อแอนใครอยากจะไปร่วมงานนี้ก็สามารถซื้อบัตรเข้าไปได้นะคะ ไปให้กำลังใจซ้อแอนกันเยอะๆค่ะ